ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี จัดสร้างขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสี่ เนื้ออัลปาก้า ปี สองพันห้าร้อยห้า เป็นพิมพ์สิบขีดนิยมนะครับ เป็นพิมพ์สิบขีด ลองพิจารณาเหรียญดูนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ นี่ด้านหลังเหรียญครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ เป็นเหรียญรุ่นสี่นะครับ เหรียญพิมพ์นี้เป็นเหรียญรุ่นสี่ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้า เนื้ออัลปาก้า โอเคนะครับ สำหรับเหรียญลูกนี้ลองศึกษาดูนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ ปี สองพันห้าร้อยห้า รุ่นสี่ พิมพ์สิบขีด เนื้ออัลปาก้า โอเคนะครับ งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ